ขอไปดูเรื่องหลวงปู่ท่านหนึ่งเหมือนท่านจะรู้
ค่ะ
เขาเรียกนะพระเป็นเกจิเหมือนท่านจะรู้ว่าท่านต้องมรณะหรือไม่ท่านสั่งให้คนทำโลงรอไว้เลยและท่านบอกว่าให้ทำพินัยกรรมวัดให้เสร็จคือท่านจะสร้างเจดีย์ด้วยนะให้บอกท่านขอให้เร่งสร้างให้เสร็จสุดท้ายท่านมรณภาพแล้วตอนแรกที่ตกใจอ่ะเพราะอะไรป่ะตอนไปเจอหลวงตาท่านน่ะท่านนอนโทษนะถ้าพูดแบบว่าคือนอนตายอยู่บนเก้าอี้นวด
ค่ะ
จนตอนแรกทุกคนก็ตกใจบอกเฮ้ยหลวงตาท่านตายบนเก้าอี้นวดมันเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณผู้ชมด้วยความเคารพคุณผู้ชมเห็นที่เราวงกลมไหมคือจริงๆเขาบอกมือหลวงตาท่านน่ะกำไอ้ปุ่มกดเก้าเออเขาเรียกอะไรที่นวดที่นวดเออไม่ใช่เก้าอี้นวดเขาเรียกเครื่องนวด
เครื่องนวด ค่ะ
โดยตอนแรกสภ.เกาะคาลำปางได้รับแจ้งว่าหลวงปู่ชื่อดังท่านหลวงปู่สะอาดกุศลจิตโตอายุเจ็ดสิบห้าปีท่านเป็นพระดีพระนักพัฒนาท่านมรณภาพเนี่ยนะครับแล้วก็พบว่าท่านนอนมรณภาพบนเตียงข้างลำตัวท่านมีเครื่องนวดไฟฟ้าซึ่งเป็นเครื่องนวดระบบสั่นซึ่งเข้าใจว่าก่อนในท่านบ่นว่าท่านปวดเนื้อปวดตัว
อืม
ตอนแรกไปเจอปลั๊กอย่างเงี้ยคุณผู้ชมฮะคิดว่าหลวงปู่เนี่ยด้วยความเคารพโดนไฟช็อตหรือเปล่าจากเครื่องนวดแล้วก็มรณภาพแต่ที่มันแปลกก็คือเรื่องที่ชาวบ้านพูดกันอะวันนี้เดี๋ยวมีบรรยากาศงานศพด้วยขอดูคลิปหลวงปู่ตอนท่านยังมีชีวิตหน่อยมันมีเรื่องแปลกคือก่อนท่านจะมรณภาพ ลูกศิษย์บอกว่าเอาจริงนะมันมันเหมือนกับว่าท่านน่าจะทราบล่วงหน้าหรือไม่
อืม
ท่านบอกกับลูกศิษย์ว่าเอาจริงๆ เร่งในส่วนของการสร้างพระมหาธาตุจุฬามณี
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันท่านสั่งให้ทำโลงรอไว้ก่อน
อืม
นี่ฮะ และนอกจากนี้ท่านเร่งให้วัดติดตั้งโซลาร์เซลล์เพราะค่าไฟวัดแพง เหมือนท่านจะรู้ว่าท่านกำลังจะไป
อืม
แล้วท่านสั่งขอทำพินัยกรรมวัดเอาไว้ทั้งหมดขออนุญาตนี่คือขวามือตอนท่านยังมีชีวิตอยู่และถ้าเปิดภาพไอ้เครื่องนวดอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเมื่อกี้นี้ คุณผู้ชมฮะสุดท้ายที่ทุกคนตกใจว่า สงสัยว่าเครื่องนวดช็อตท่านไม่ใช่แล้วนะฮะปรากฏว่าวันนี้หลังจากเอาสรีระสังขารหลวงปู่มาดูคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ปรากฏไม่มีรอยช็อตแต่ลูกศิษย์เนี่ยบอกว่าหลวงปู่บ่นว่าเจ็บหน้าอก ผลชันสูตรหลวงปู่หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ใช่ค่ะ
ขอฟังเสียงลูกศิษย์คนนี้ก่อนนะฮะคุณจิตที่บอกว่าหลวงปู่เหมือนสั่งลูกศิษย์เอาไว้แล้วว่าให้ทำโลงรอเอาไว้มีเสียงคุณจิตนะฮะลองฟังเสียงคุณจิตดูนิดนึงฮะ
เพิ่นบอกว่า
อ๋อ
ท่านเปาจะมาเอาคนละเพิ่นว่าขอก่อนบ่ได้ก้าเพิ่นว่าเพราะว่าลงไปยังมาแล้วอย่างยังมาแล้วเตี้ยไอ้น่ะที่เพิ่นทำลงไว้เนาะ
อ๋อไปทำลงไว้ลงหน้าแล้ว
เออเพิ่นทำลงเพิ่นให้อย่างเพิ่นพูดตัวเพิ่นเดียวกันทำลงไว้อย่างไว้
อ๋อ
แล้วเพิ่นก็ว่าลงยังมาแล้วเตี้ยเดี๋ยวเพิ่นจะมาเอาไปแล้วเพราะว่าวัดนี่ก็สร้างได้แล้วหมด
อ๋อเห็นว่าเป็นเป็นแจ้งบัญชีอย่างก่อนเข้าพรรษาหมดเลยครับ
เออคนบอกคนก็อู้ของคนเรียกหลวงปู่สองสามวันอย่างใจที่รู้สึกว่า
ครับ
คนบอกว่าคนเจ็บหน้าอก
อ๋อแล้วเช้านี้เกิดอยากขึ้นมาหลวงปู่ถึงมรณภาพครับ
เพราะว่าหมู่ที่มาส่งเข้าวัดว่าแกว่าอย่างมาบรรลุมามาใส่บาตรสักเตียอะ
คือวันนี้หลวงปู่ไม่ได้ลุกมาตอนเช้าลูกศิษย์ก็เลยเข้าไปดูพบว่าท่านมรณะพร้อมกับมือท่านเนี่ยน่าจะกำไอ้เครื่องนวดเอาไว้ล่าสุดคุณผู้ชมครับเราเดินทางไปที่วัดหลวงปู่นะครับวัดสันตินิคมน้องนฤทธิ์เองเนี่ยได้ไปสอบถามทางประธานมูลนิธิ
อืม ค่ะ
เอ่อ
ประธานมูลนิธิกุ กุ
กุลสักกะจิตโต
ละส อ่า
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคุณธงชัยแผ่นคำเนี่ยนะครับบอกว่าหลวงปู่เป็นพระนักปฏิบัติแล้วท่านพัฒนาวัดเนี่ยเป็นอย่างดีเห็นบอกว่าจริงๆเนี่ยที่ท่านสั่งให้ต่อโลงเอาไว้จริงๆโลงอาจจะยังไม่เสร็จด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ท่านเนี่ยพินัยกรรมท่านทำไว้หมดแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้พอคำตอบออกมาว่า ไม่ใช่เครื่องนวดก็เลยทำให้เหมือนกับลูกศิษย์เองก็เลยรู้คำตอบว่าน่าจะเกี่ยวกับหัวใจท่านอ่ะนี่ฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือในส่วนของลูกศิษย์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นี่
ส่วนลูกศิษย์คนสนิทของหลวงปู่ก็คือแม่ชีชนิดากับคุณผ่องศรีนะคะเล่าให้ฟังบอกว่าคือท่านเนี่ยน่าจะรู้อนาคตอยู่แล้วเพราะเมื่อวานนี้ท่านพูดกับลูกศิษย์บ่นอยู่เลยบอกว่าเนี่ยเหมือนกับเจ็บหน้าอกมาหลายวันแล้วแล้วก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยท่านพูดว่าเราเห็นตัวเองสองร่างร่างหนึ่งแข็งแรงดีกับอีกร่างแก่จะไม่ไหวแล้วแก่มากแล้วก่อนที่ท่านจะเข้าไปในกุฏินะคะลูกศิษย์ก็เลยคิดว่าท่านน่ะน่าจะเชื่อว่าตัวเองกำลังจะละสังขารแล้วก็ท่านสั่งเสียไว้ด้วยบอกว่าในพินัยกรรมนะคะเขียนไว้ข้อหนึ่งบอกว่าถ้าท่านเสียในท่านั่งให้ปั้นหุ่นจำลองในท่านั่งของท่านเอาไว้แต่ถ้าท่านมรณภาพในท่านอนให้นำร่างหลวงปู่บรรจุด้านในโลงแก้วให้ลูกศิษย์ได้กราบไหว้บูชา
โหแสดงว่าเหมือนรู้จริง
อืม
ว่าถ้าสมมติพูดแบบชาวบ้านตายท่านั่งให้ทำแบบนี้
ค่ะ
ถ้าตายท่านอนให้เป็นแบบนี้
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมฮะมีเสียงของลูกศิษย์กับแม่ชีนะฮะที่บอกหลวงปู่ท่านรู้ล่วงหน้าแล้วก็เหมือนกับจะบอกเอาไว้แล้วว่าท่านจะไม่อยู่แล้ว
มีค่ะ
ไฟฟ้าช็อตอย่างนู้นเนี่ย อันนี้คือไม่จริงอยู่แล้ว
ไม่จริงค่ะ
ใช่ไหมครับ คือท่าน ท่านไปแบบไปเอง
ไปเองค่ะ
ถึงคราวมรณภาพเองใช่ไหมครับ
ค่ะ ท่านบอกท่านรู้ตัวท่านดี
อืม อืม
ท่านรู้ตัวท่านดี ท่านเตรียมพรมเตรียมอะไรปูไว้ทั้งสองที่เลย
อืม อืม ท่านพูดเรื่องนี้นานหรือยังครับว่า เดี๋ยวท่านจะมรณภาพ
คือท่านพูดบอกท่านเตรียมพร้อมเงี้ย
อืม อืม อะไรบ้างที่ลูกศิษย์รู้ว่าท่านน่าจะใกล้แล้ว คือท่านพยายามเร่งสร้างทุกอย่างให้เสร็จเปล่า
เพราะท่านบอกว่าท่านเปาจะมารับท่าน
อืม
ตอนที่ยังไม่เสร็จแล้วท่านก็ขอไว้บอกว่าขอให้วัด
อืม
ขอให้พระธาตุจุฬามณีสร้างเสร็จแล้ว
อืม อืม
ท่านอืม
อืม เห็นสร้างวัด ติด เร่งติดโซลาร์เซลล์
ค่ะ
อืม
ท่านบอกว่าจะไม่ให้ ทางวัดเนี้ยเป็นภาระในเรื่องค่าไฟ
อืม อืม ๆ ขอโทษนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ อ่ะก็นี่เป็นเหตุการณ์ซึ่งเคลียร์แล้วไม่ได้โดนไฟช็อตนะครับ